ทำไมถึงชอบผู้ชายคนนี้ ชอบที่เขาบอกว่าสำหรับผมแล้วแม่ต้องมาก่อนเสมอ เพราะอยู่กันมาตั้งแต่เป็นก้อนเลือด คนอื่นทีหลังครับคำนี้แหละได้ใจดิฉันเลยนะคะ น้องเป็นคนไม่ค่อยพูด และคุณแม่ก็อายุ 80 เศษแล้ว แล้วก็เตรียมตัวทุกอย่างนะคะ แบ่งสมบัติให้ลูกนะคะ แล้วก็สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นเตรียมอริยทรัพย์ที่จะเดินทางไปภายหน้า น้องเนี่ยเขาก็ดูแลคุณแม่เป็นอย่างดี น้องก็ได้ช่วยนะคะ วงการฟุตบอลของโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 1นะคะ ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ช่วยดูแลนักกีฬาฟุตบอล เหมือนเป็นพ่อบ้านนะคะ ดูแลนักกีฬา ก็เจอกันคุยกัน ก็ได้มอบสมุนไพรทองไพโรจน์ไว้ให้เผื่อนักกีฬามีอาการบาดเจ็บนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับน้องด้วยนะ
เชิดชูภูมิปัญญาไทย เคียงคู่ไว้กับแผ่นดิน สมุนไพร ทองไพโรจน์ปวดเมื่อยช่วยได้ แต่ปวดใจช่วยไม่ได้